เชฟบิ๊กมาความตายมาเยือนนะกบ
โยมบาลมาหามึงแล้ว
ชำแหละก่อนครับ กบเลี้ยงเองครับ กบ2 เดือน มีตัวน้อยตัวใหญ่ครับมื้อนี้เฮ็ดใส่กันรสเนื้อเริ่มเหลืองแล้วเริ่มสวยแล้วครับ ปลาร้าลงไป เบิบ
หนึ่งทัพพี ไปเบา
เบิบ
ไม่ใช่หลาย
ใส่อะไรกินอะไร
ใส่มะเขือลง
มันบ่แซ่บต่อผักดอกนะ
ไปตู้ดิ
โอ้โห รอรับแล้ว วันนี้
เชฟบิ๊กมาความตายมาเยือนนะกบ
โยมบาลมาหามึงแล้ว หูจักบ่
ความตายมาเยือนนะครับ
ไอ้
โอเคเอาละทำนั่นละไปท่านผู้ชมครับ
อ๋อ
ขั้นตอนต่อไปแล้วพาไปเฮ็ดกบครับออ่มกบแซ่บๆมื้อนี้
มึงทอง นี่บ่ตัวหน่อยดิ
หลายตัวเต็มหม้อพุ่นเด้อ
นี่ไหนฟาดหัวหรอเหี้ยกูบาปอีกแล้ว
คือโหดแต่ว่า ภาพนี้ตัดออกก่อน มันอาจจะดูโหดร้ายไปหน่อยนึง มาหน่อยแล้วโหดร้ายหลาย เรียบร้อยครับกบเรา
ตายเป็นที่เรียบร้อย
แอบแอบ
อย่าไปล้างมือ
ชำแหละก่อนครับ กบเลี้ยงเองครับ กบ2 เดือน มีตัวน้อยตัวใหญ่ครับมื้อนี้เฮ็ดใส่กันรส เดี๋ยวสิบ่พอกิน
รสชาติเป็นไงบ้าง
คือเก่าบ่
บ่ได้กินเหล้ามา เดือนครึ่ง
เชฟบิ๊กออกเหล่ามาเดือนหนึ่งนะครับ มื้อนี้กลับมาแล้ว
ต้องออกก่อนขออนุญาตออกก่อน เข้าไปแล้วพ่อไผเขาว่า
เข้าไปแล้วบ่พอไผมันเหงา เลยต้องออกมาหาหมู่หาพวกคือเก่า
ออกซะก่อน
บอกแล้วอาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่งพอ เดี๋ยวต่อไปสิบ่ได้เห็นเชฟบิ๊กโดนเด้อครับตั้งแต่เดือนหน้าไปครับ เป็นปีพุ่นเด้อครับเชฟบิ๊กสิไปเฮ็ดงานทางอื่นน่ะเด้อ
เหียไปปีกว่าบ่
เชฟบิ๊กสิหายไปประมาณปีนึงนะครับตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับเชฟบิ๊กจะไม่อยู่นะครับ เหลือแต่ผมกับเชฟจงเท่านั้นนะครับ2 คน ดื่มแอลกอฮอล์เด้อน้ำเก๊กฮวย
ว้าย
เป็นไหนคือเก่าบ่
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
เอาจานจงเมนูหยังมื้อนี้
ย่างเนื้อครับย่างเนื้อ
สลองอิหยังนี่
แต่ลองออกพรรษา
<laughs> สลองออกพรรษาว่าซั่น
ออกมือนึงปงอาบัติก่อน
เอ้ครับย่างเนื้อครับ สวยๆ
ค่อยย่างไป
เอ้ยเนื้อติดมันเป็นตาแซ่บเลยวะ บ่ได้ก็ซ้ำเก่าแม่มันน่ะ
ช่วยเข้าเว้นก่อนนะมางาน ตัวเองไม่ได้เข้าทำไมแม่นั่นวะ
หั่นได้โต๊ะสิได้ติ มันยังแซ่บ
โต๊ะเคียงกับเคียงอันเดียวกัน
นี่ใส่
โต๊ะใหม่อยู่แล้ว
ผู้ใดวะเนี่ย
อันนี้เป็นเครื่อง สูตรได้แน่นี่ใส่หยังแน่บอกเขาท่านผู้ชมดู
จากบูจากเขาใส่ยังมาให้เนี่ย
เขาหยิบมาให้
<laughs> ยิ้มมาให้
นี่แหละตามนี้ละเบิ่งเอาโลด
<laughs> มีบักเพชรอันนี้บักเพชรป่ะเนี่ยเอาบักเพชรเนาะ ใบมะกรูดโอ้ใบมะกรูด
ข่าตะไคร้
มะกรูดก็ท่านได้ฉีกอยู่
ตำใส่มันโลดแซ่บอยู่แล้ว
ใบมะกรูด
เป็นไรมะกรูด
หอมแดง ไปฝอยหั่นใส่เมื่อกี้หัวขา
มะกรูดเป็นไร
อันนี้หัวสีไข่
ของบรรจงนะ
ย่ำก่อน แข็ง หั่นเทอละซีโรดเนี่ย เปิด
เคียงก็บ่มีหั่นแบบบ้านๆนี่
มือสิไหวเนาะ
มื้อหลังหาเมนูกระท่อมมาเฮ็ดคลิปดีกว่าวะมันปลดล็อกแล้ววะ
เหี้ยมึงกดไว้ข้างนอกมึงดูผู้บังคับบัญชานะ
<laughs> จะหาซื้อกระท่อมไปปลูกที่บ้านอยู่สัก20 ต้น
ไม่
อันเคียงเบิ่งเลยเด้อเนื้อ
ใจผู้บังคับบัญชาขึ้นมานี่เรียกผม
ตามเข้าไป
เป็นจังไดทางนี้ไก่ยัง
เอาเกลือมาหน่อย เกลือมาห้อยจักหยิบมือดู
โอ้ยตำโคกหินยังใส่เกลืออยู่อยู่ดิ ฝันปักปักปักไปยัง
มันจะบ่นี้
หมอ
ซับโทรศัพท์กูซะเด้อ
โกโป้ไปไหนละโกโป้อะ
โอโป้แบตเบิด นี่โอ้ยผัดกบโอ้ยออมกบครับ กระดูกอ่อนๆกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ เนื้อเริ่มเหลืองแล้วเริ่มสวยแล้วครับ สวยงาม <coughs> ตำให้มันแห้งๆกว่านั้นเลยดู
บอกคำ ก็โลกหมา
เอา อันไหนล่ะ
นี่ หนูจะตายบ่เรื่องหรอก
โบะลงไป
เอาเสียถิ่มอีก
หอมแล้ว
หอมใส่นี่ไม่ใส่แต่กระเทียม
กบใหญ่ปะ ใส่กบโชว์ก่อนโชว์ก่อน ไป บึ้ม
ติดระบอกกู
น้ำ
ลงลากสายยางมาเติมน้ำ เอาสั้นแล้วมันจังห้าเฮา
หาน้ำมาเติมกัน
โอ้ยหอมแล้วครับท่านผู้ชม
หอมใส่แต่กระเทียมยังไหวอยู่
กระเทียมแล้วกระเทียมแล้ว
มาหาเครื่องปรุงก่อน ใส่หยังวะ
มิกมาเลย
ล้างมาโชว์กับไอ้
เอาเครื่องปรุงมียังเนี่ยเดี๋ยว
นี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ผงชูรส
ยังอีก
น้ำปลา
น้ำปลา
แล้วก็ อย่างรสดี
อันนี้มิกมาเลยจิ
มิกมาเลย
เอา บึ้ม
ขาดแต่ ปลาแดก
ใส่ลงไปเลย นี่ครับออมกบครับวันนี้
รสดีไอ้ผงชูรสก็สิหลายหลายเนี่ย
ไอ้กูเป็นผู้หรือผู้รถบ่
เออผงชูรส เสียบกักหมดแล้ว
จับอยู่หมดถึงด้วย
เผ็ดตายเบาเรื่องเพราะว่า โอ้เผ็ดแท้เลยเด้นี่น้ำล้างคุก
บึบลงไป น้ำล้างโคกครับ
ใส่น้ำล้างถ้วยได้ปะ
บ่ได้
นี่ครับเรียบร้อยรอมันเดือดครับท่านผู้ชม ออมกบ เผ็ดเผ็ดจวดจวดไฟบ่ขึ้นเลย คือ อวกอากอวกอากอะ
เอากลับมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว อกอากอกอากเนี่ยม็อบ แสดงมันมีของใช่ไหมเนี่ย
มันมีของมันมีของ
เพราะว่า
นี่เดือดแล้ว
นี่ปลาร้ามาแล้ว เอา
ปลาร้าลงไป
พี่ เบา <laughs> ซิมเลยไปว่ามันรสชาติไหนเข้มหรือบ่ โว้ย
เอาใส่ผัก
ผักบ่มีครับผักมีตำนี่
ใส่มะเขือเนาะ
ใส่ตำนี่พอ อย่าไปใส่หลาย
ใส่หลายกินหลาย
มันบ่แซ่บต่อผักดอกนะ
ไปตู้ดิ
โอ้โหน้ำ <laughs> มันโดดเข่ารองเท้าไหม มา
ปิดฝา
ทำนี่ละ
ไปตู้ ตู้น้ำบ่
ยังให้มะเขือมันสุกก่อน
โอเคยัง
ยังให้มะเขือมันสุกก่อนจักหน่อย
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอมะเขือแล้วก็จะใส่ผักอีตูลาวด้วย ผักอีตูลาวท่านไหนใส่เด้แมงลักแมงลักเข้า เดือดปุดปัดปุดปัดเดี๋ยว
ว่ามันโทรสั่งอีตู่ลาว
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เรานัดกัน
เข้มดีว่านี่
มันฮ้อนโอ้ยใจเย็นมันกดดันเลย
ชิมชิม
ตรวจเลย
ได้กินก็หูเลยเข้ม
วางนั้น
เข้มแท้
ปลาร้าแท้เด้ปลาร้าของดีเด้ปลาร้าน่ะ
เข้มปลาร้าหรือหยัง
ปลาร้าแซ่บขนาดเด้ปลาร้า คนขายแซ่บ ขายแซ่บ เฮ็ดนี่คือเฮ็ดหนังซั่น
นัวแห้งนัวแห้ง
โอ้บ่มั่นใจเด้บ่นัวไหนผมคือรสสามช้อนพุ่นน่ะ
นัวเลย
นัวแห้ง
นัวกับเค็มนี่มันอันเดียวกันอยู่บ่
ค่อนข้างนัว
คนเฮ็ดซิมมึงแหม่ เอา
บ่ต้องเติมหยังเลย
ว้าว ว้าว พอ
เบิ่ง
เอาเจ้า
กบหมอเด้
โอ้ยคักพุ่นแล้วเว้ย ต้องกินตอนร้อนๆเด้ตอนเย็นๆเนี่ยกินมันเค็ม หยอกหยอกหยอก
โอ้ย โอ้ย
มันแซ่บ แซ่บปานนั้นดิ
ลืมครับท่านผู้ชมลืมใส่ ใบแมงลัก <laughs> เฮ้ยใบยัง ใบชะพูลืมใส่ใบชะพูครับเดี๋ยวมาเก็บใส่ที่หลังครับ
โอ้เต็มมือมันเนี่ยเบิ่งโอ้ยงามแห้งเลยเบิ่งหุ่น
ลืมใส่ใบชะพู
บางไว้นี่บ่แม่นย่านคนเดียวเด้อครับ ย่านคนเหี่ยว
เอาใส่ครับ ลืมใส่ใบอันนี้ครับ พอคั่วพอกระเทือน
อร่อยไม่ซ้ำสูตรไม่ได้
ใส่ผักอีเลือดนะครับ
เร็วแล้วเมื่อกี้ว่าแล้วมันขาดอย่างวะ
เอออันนี้ได้ว่ะอันนี้
กิน
นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับออ่มกบครับ สวยงาม จวดวะจานโจงมาชิมมึงดู เค็ด
ดูนะกบ ดูกบกันนะท่านผู้ชมเนี่ย กบมันอ่อนพอดีเลยนะครับเนี่ยขามันพอดี กระดูกมันพอดีเคี้ยวนะครับ ดูมันเคี้ยวนะครับ
กระดูกอ่อนๆครับ
ดูอ่อน
กบวันใหญ่แห้งกบเลี้ยงแค่3 เดือน
ๆอ่อนปะ
เป่าเลยเด้อ ห่วย นี่หาว่าบ่เตียนเด้
เด็ด
แทบจะละลายในช้อน ไม่ต้องเคี้ยว
นั่นบอกว่า
ไผ่หมักผักหลายก็ใส่ผักจักหน่อย
คักแล้ว
มะเขือมะเขือ เป่าเลย
นี่ครับใส่บะเขืออ่อนลงไปนะมา บะเขือเปราะ
เปาะ
มะเขือเปราะครับแมงลักผักอีตูลาว หน้าตาน่ากินครับ
เอาเขามาลูก เอาเขามาลูก
สุดยอด
ฮ้อน
ฝากกดไลค์กดแชร์นะ
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟ
ไปแล้วครับท่านผู้ชม
อยาก อยากครับท่านผู้ชม มาเลยครับ
นี่
อยาก
เอ้ยออมกบแซ่บ
อย่าพึ่งไหมล่ะท่านผู้ชม
ๆอย่างนี้
ไอเห็นบ่น่ะบักเขือ
เออ
บ่กินดอกกบจะกินผัก
บับ
โอ้โห
ดูเนื้อย่างก่อนนี่เลือดนะครับ
เร็วแล้วเมื่อกี้ว่าแล้วมันขาดอย่างวะ กิน